ถ่ายรูป นี่
ต้องยิ่งไม่อยู่แล้วค่ะว่า extra large
อันนี้
ใหญ่เต็มจอ
นี่ นี่ตอนนี้แข็งแรงไหม แข็งแรงแล้ว
นั่งนั่ง
ตักแม่ เออเออ
ไม่ต้องนั่งฟัง
เป้า เป้า
ผมก็ยัง
นั่งได้นะ
แย่
กระดูกเล็ก
นี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่ไปเที่ยวได้นี่ นี่ จะพาเดี๋ยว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 
แต่ทางนี้เนี่ย
ถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยนี่ นี่
มาดูเดียเนี่ย
นี่
น่าช่วย
อ๋อ
พอแล้วล่ะ
นี่ นี่ จะทำหน้าที่ได้แล้ว
อ่า
เลิกเถอะ
สบายเลย
ที่เราสอบไป extra large เต็มจอ
นี่ นี่
อ่า
นะ
มาเก่งกันดูดิ
นะ แม่รถเบามาก
ที่หมอเขาไม่ว่าอะไรนะ
ถามหมอ มีใครเป็นหมอ
หมออยู่นั่น หมอกลายเป็นช่างภาพไปแล้ว
นี่จอดที่นี่ไม่ยอมให้ไปไกล ถามหมอว่าอะไร โด อ้าวเปิดประตูให้ประชาราษฎรได้ นี่ นี่แม่นี่สองเลี้ยวก็ไปได้ นี่เขา
แม่ก็มีทุกคน ได้อยู่
ไอ้นรงค์เขาอยู่ทางโน้น
ให้
เขามาอยู่ทางนี้
ให้ดูดอกเออ
ดูดอก
นี่ นี่ มันมาดูดอกนี่ เพราะคนนั้นก็ เขามา ขึ้นไปแล้วเขาก็ไป นี่ ปลูกในเมืองไทยนี่ ที่ดอยตุง เป็นต้นที่หนึ่ง ฉันเลยนึกถึงหนู ไปดูที่เจ็บไปดูไปหาจนได้
ตอนนี้ก็แปลงให้ ทีวีร้อยคอ ทีเดียวที่วัดไปทีเดียว ก็ห้ามแปดสิบกิโลเมตร แข็งแรงกว่า แข็งกว่าแข็งแรง
คุณนั้นไปตอนแรกมองว่าคุณยายจะ ไม่ยอมไม่ยอม จะเต็มที่นะ นี่ถ้าคุณยายจะมีผู้สูงอายุที่รู้จักปรับตัวเปลี่ยนแปลง
นี่ ไปช้าไม่เป็นไร
คุณยายตัวอย่างเลยเยอะแยะ ดูลูกไป